ในชีวิตเลย
ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม รู้สึกแบบ มันม้วนจอยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้พื้นที่บนรถมันใหญ่กว่านี้เพราะว่าเราจะได้ลงไปจอยบนพื้นรถเลย
หรอ
ใช่
หรอปอนเหรอ
ครับใช่ครับจริงๆแล้วคือเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าคุยกับภูวินแล้วว่าพื้นที่มันรถมันเล็กไปไง
ครับ ใช่
ไม่งั้นเราคือลงไปแบบว่า floor work แล้วเมื่อกี้
ใช่ไม่งั้นเราอาจจะแบบลงไปแบบ
เออ
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อย
แต่เห็นบนภาพสดเห็นปอนอ่ะหันไปมองภูวินบ่อยมาก
ๆเอ้า
ผมกำลังรอดูจังหวะเขาว่าเนี่ยเขาจะส่งจังหวะตอนไหนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเต้นแบบหนักๆผมจะได้รอเต้นพร้อมเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้ไหมได้จังหวะไหม
อ่า
ได้พอได้อยู่ครับผม
<laughs> เอางี้บอกว่าบนรถพื้นที่น้อยไปใช่
ครับ
นี่ไง เวที
เอา
เออ
เอาแล้ว
เอาเวทีออกจะยิ่งใหญ่
เอาเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะรออะไรเรามาม่วนหนุกสุขคักกัน
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ไอ้แฟนๆเราก็คาดหวังไงพอเราบอกว่าอยากได้พื้นที่ใหญ่ๆเขาก็อยากจะดูเป็นออเดิร์ฟ
เอาแล้ว อย่านะพี่มาเล่นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคนดูเขาตายกันนะ
เออ
I don't know I know ว่าเขาจะตายก็เรื่องของเขาเพราะเขามารอดูกันอยู่แล้ว
อ่า
พร้อมนะ3 2 1 ไป
เอาเลยเอาเลยเอ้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 ย
ไหนเอาไปเอาภูวินมาก่อนภูวิน ไหนเวทีใหญ่เวทีใหญ่มาเลย ยังไงยังไงยังไงไปใส่ที่ไปใส่ที่ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เอาเพลงพอก่อนแป๊บนึงพอก่อนแป๊บนึง
โอ้โหแล้วเราก็พูดไปซะเยอะซะด้วยเราก็ทำจริงซะด้วย
เมื่อเราสองคนยิ่งว่ายุอยู่ด้วยไงประเด็น
จริงฉันเชื่อแล้วประเด็นคือเปิดเพลงอีกนิดเดียวนะวิ่งรอบเวทีแล้ว3 รอบชัวร์จริงโอ้โห อากาศต้องบอกว่าประเทศไทยเราปฏิเสธไม่ได้เนาะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยหลายคนอ่ะอยากได้เทคนิคเคล็ดลับในการแบบคลายร้อนของทั้งสองคนเขาจะได้เอาไปทำตามบ้าง
ครับ ครับผม อ่า
เป็นยังไง
ยังไงดีนะฮะสำหรับการคลายร้อนในช่วงนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วก็ดื่มน้ำเยอะครับผมใช่
อ่า
ที่สำคัญเลยก็เพลงฉ่ำนะครับผมฟังกันนะครับผมรับรองหายร้อนแน่นอน
อ๋อ ขายของนี่เอง อ่ะแล้วภูวินอ่ะ
ครับผมอะครับ
ฟังเพลงฉ่ำได้ปะ
ผมมีฟังเพลงฉ่ำมันก็ฟังอยู่แล้วครับผม
เออ
เออ ฟังจนฉ่ำเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมีสองแนว
เออ
สำหรับคนสองจำพวกเพราะว่าปีนี้เนี่ยผมได้เห็นใน
อ่า
Twitter
อืม
มันมีเทรนด์หนึ่งก็เขียนว่า ช่วงอายุไหนคุณจะใช้เวลาสงกรานต์แบบไหน
อ่
ช่วงอายุเวลา0 ถึง 10 ขวบ
0 ถึง 10 ขวบ
คุณจะออกไปเล่นน้ำข้างนอก
รอ พี่ยังกินนมแม่อยู่เลย0
เล่นน้ำกับพ่อแม่
ถึง 10 ขวบ แล้วไงต่อ
ช่วงเวลา 10 ถึง 20
10 ถึง 20
ยังไงครับ
ก็จะไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อน คือแบบว่าไปเล่นแบบฉีดน้ำอะไร
จะไปเล่นแบบตามห้างตามนู่นนี่นั่น
ริมถนนมั่งอะไรมั่งหน้าบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
10 ขวบ
ช่วง 20 ถึง 30 จะไปเล่นกับเพื่อน
เอาก็ยังเล่นกับเพื่อนอยู่
มีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืน
แล้วแต่
สลับกันไป
เปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืน
โอเค
ช่วงอายุ 30 ถึง 40
40 ก็ยังเล่นอยู่หรือเปล่า
อันนี้เริ่มละ
เริ่มละเริ่ม
เริ่มอยู่ห้องแล้วเริ่มขี้เกียจไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อาจจะแบบออกมาเดินห้างนิดๆ
เริ่มอยู่ห้องแล้ว
อ่าอ่า
หน่อยๆไม่อยู่กับเพื่อน ช่วง 40 ถึง 50
อ่า
เฝ้าลูก เฝ้าลูกออกมาเที่ยว
เริ่มอยู่บ้านละเออ
ออกมาเล่นน้ำและช่วง 50 ขึ้นไป
ทำอะไร
สงกรานต์เข้าวัด
โอ้ สะสมแต้มบุญ และเราอ่ะเราอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ไม่ต้องอ้างอิงอายุจริงก็ได้แต่เราคิดว่าพฤติกรรมเราอ่ะอยู่ในช่วงคนอายุเท่าไหร่
ผมบอกเลยครับผมฉ่ำครับทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
ทุกๆวัน 3 วัน 4 คืน
ยังไงครับ
เออ
ฮะ
ฉ่ำเลย
เอาก็เล่นน้ำไง
เล่นน้ำ
อ๋อ
ใช่
เล่นสงกรานต์
ฉันนึกว่าเข้าวัดทำบุญซะอีก
อ๋อ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม
รอให้ถึงเวลาก่อนตอนนี้เรายัง20กับ23อยู่ฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม 20 กับ 23 ก็ต้องเป็นช่วงเวลาของการเล่นน้ำ
ใช่ ครับผม
แต่ก็ถือว่าวันนี้เขาเตรียมความพร้อมมาดีนะวันนี้เขามีข้อมูลแน่น และดิฉันก็รู้สึกว่าอะไรนะ30 ถึง 40 เริ่มอยากอยู่ห้องแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่
แต่ฉันข้ามไปละฉันข้ามไป50เลยอยากเข้าวัดทำบุญมาก ช่วงนี้รู้สึกร้อนเหลือเกินอากาศร้อนร้อนรุ่มเหมือนซ้อมตกนรกมากแบบไม่ไหวเลยนะคะ
ครับ
สองคนนี้ ปกติทุกคนสองคนนี้นอกจากว่าเขาจะเล่นน้ำแล้วปกติเขากินเก่งนะ กินเก่งป่ะ จริงเหรอใครกินเก่งกว่ากันสองคน
ไม่ถ่าย
เออ
ใครนะ
โอ้
มันเป็นชื่อรวมกันเลยเมื่อกี้ที่ฉันได้ยินน่ะเป็นชื่อปอนกับภูวินใช่ไหมภูวินอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมคิดว่าภูวินกินเก่งกว่าครับผม
หรอ
ใช่ครับผม
จากเวลาที่อยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับปกติแล้วคือกินเก่งแต่ว่ากินแบบกินดีอ่ะ กินแบบของเลือกกินดีๆใช่
เลือกกิน อ๋ออย่างในงานนี้ได้ชิมอะไรไปบ้างแล้วยัง
โหเยอะมากบอกเลยว่าอาหารงานเนี้ยอย่างอร่อยเลย
ใช่ เออเออ เออเออเออ
ใช
คือ่ โอ้ในห้องที่เขาให้กินมีทั้งมีผัด
มีผัก
มีทั้งข้าวมันไก่มีขนม
อ่า
ครับ
เบื้อง
ครับ
มีรสช่อง
ใช่
มีโอ้โหนู่นนี่นั่นไปหมดเลยอร่อยมาก
สารพัดเลย
ฉันว่าครบแล้วล่ะ
ครบแล้วใช่
เออแล้วปอนได้กินอะไรไปบ้าง
เมื่อกี้นี้ผมจำได้ว่าตอนมาถึงเนี่ยผมสั่งตำข้าวโพดกับไก่ย่างไปครับ
เออได้ไหม
ใช่แล้วคือต้องเบิ้ลเลยต้องเบิ้ลไก่ย่างเลยเพราะว่าอร่อยมาก
ไก่ย่างอร่อยจริงอันนี้ confirm
แสดงว่าแรงเยอะแล้วแสดงว่ามีแรงที่จะไป
ครับ
มีแรง
เต้นแล้วว
เมื่อกี้เต้นสุดๆแล้วครับ
เมื่อกี้แค่ 10%
เอา 10%เหรอเมื่อกี้เอาเมื่อกี้นี่
ใช่
เมื่อกี้แค่ 10%
warm
อยู่บนเวทีกับฉันเมื่อกี้แค่ 10%ม่วนนะม่วนหนุกสุขคักนะเมื่อกี้แค่ม่วนคำเดียวเหลือหนุกสุขคักแต่ฉันไม่ทรมานเธอมากหรอกฉันสงสารเหงื่อเธอนะคะเหงื่อเธอมันเยอะเกินไปทีนี้เดี๋ยววันนี้สองคนนะคะ
อ่า ครับ ครับ
จะมาเล่นเกมกันซึ่งเกมของเรานี้เราขออนุญาตให้ตั้งชื่อทีมก่อน
ได้เลยครับ
อย่างเช่นชื่อทีมแบบสไตล์แบบม่วนจอยอย่าง
อ่า
แพนเรียบด่วนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแพ้เรียบด่วน
เหมือนเป็นย่านที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ที่เราชอบ
ครับผม
อันไหนทุกคนไหนลองช่วยตั้งชื่อทีมหน่อยสิปอนอะไรดีปอน
หมายถึงว่าให้แบบว่าให้นึกคำมาใช่ไหม
เป็นแบบตั้งชื่อทีมมาแบบปอนท่าแพอะไรอย่างเงี้ยสมมุติเป็นแบบชื่อ
อะไรดีอะ อะไรนะ
อ๋อ ผมว่าผมรู้แล้ว
ปอน
อะไรครับ
อย่างคุณอ่ะน่าจะปอน RCA
ทำไมครับ
What?
ยังไงครับ
เอ้าชีวิตคุณติดอยู่ RCA ติดอยู่สตูเต้นอยู่ที่
อ๋อ
RCA ตลอดเวลา
ก็ได้นะได้นะ เออปอน RCA
อ่ะ
แต่ว่ามีผมเห็นพี่เตตั้งฉายาให้ผมคุณเห็นเปล่า
ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
คือมันจะมี list เยอะมากเลยวันนั้นที่พี่เตตั้งชื่อให้ผมเลยตกลงกันแล้วว่าจะชื่ออะไรปอนเดลิง
ปอนเดลิง
ให้มันดูมีความเป็น international
อ๋อ
ปอนเดลิง
ให้มันดูน่ากิน
จริงๆแล้วมันหมายถึงโดนัทนะครับผม
แต่ก็คือปอนเดอลิงนั่นแหละแต่ว่าเป็นปอนเดอลิงอ่ะชื่อทีมปอนเดอลิง
ครับผมได้ครับ
อ่า
ปอนเดอลิงนะ RCA นะคะอ่ะ
อ่าครับ
ต่อไป ที่ภูวินล่ะภูวินมีคิดออกในหัวบ้างไหม
อะไรนะ
อืม
ภูวินอาลีเหรอ
ภูวินอาลี
ทำไมถึงเป็นอาลีอ่ะ ผมว่าอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
อะไรเดียคุย
เป็นอะไรดีผมว่าอันนี้ดีกว่า
บ้านอยู่แถวไหนก่อน
อยู่อโศกดีกว่า
ภูวินอโศกเนี้ยเหรอ
เป็นคนอโศกแต่ว่าเราต้องหาอะไรมาอยู่ตรงกลาง
เป็นคนอโศก เออ
ต้องหาคำมาอยู่ตรงกลางหาอะไรดี
ได้อ่ะดังนั้นเป็นตัดสินใจแล้วภูวินอโศกนะ
ครับ เอางี้ดีกว่าภูวินตัวตึงย่านอโศก
เออ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาขอเสียงเชียร์กันหน่อยดีกว่าวันนี้ใครเชียร์ทีมปอนเดลิงนะ
โอ้โห
RCA ส่วนอีกหนึ่งทีมพบกับภูวินตัวตึงอโศก มีไอดอลเป็นพระพรหมนะคะอ่ะมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีเกมให้คุณได้เล่นกันโดยทั้งนี้มีชื่อเกมว่าคำสลับคักสุขหนุกม่วน
ครับ
นะคะอันนี้ชื่อเกม
คำสลัก
คำสลับเอาแค่นี้พอ
โอเค
ที่เหลือช่างมันนะ
คำสลั
คำสลับเดี๋ยวเราจะมีให้เลือกระหว่างอาหาร
ครับ
และสถานที่
ครับผม สถานที่
อ่า
แต่เราสองคนจะต้องเป่ายิงฉุบกัน
ว่าจะไปไหน
ว่าใครจะเลือกอาหารและใครจะเลือกสถานที่แต่การเป่ายิงฉุบของเรา มันจะธรรมดาไม่ได้
ต้องเป็นยังไงครับ
ครับผม
มันต้องม้วนหนุกสุขคักมันต้องคักสุขหนุกม้วน
ครับ
พร้อมนะคะ
ครับ
ครับผม
เราจะเป่ายิงฉุบกันแบบ dance กระจายมาแบบคือเธอไม่ต้องเต้นแบบใช้พลังงานเยอะก็ได้
แจ้งกระจายเลย โอเค
เข้าใจใช่ไหม
แบบมุก
มุกมุกเอาแล้วนะ3 2 1ไป ยังยิงยาว โอ้โหเดี๋ยวนะ เปลี่ยนจังหวะมาไปไม่ถูกเลย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ใครชนะ ใครชนะ
โอ้ยชนะ
อุ้ยภูวินชนะ ภูวินชนะเลือกก่อนเลยจ้ะอาหารหรือสถานที่
ขออนุญาตเลือกอาหารครับ
อาหารโอเคดังนั้นปอนก็คือจะโดนบังคับว่าเป็น
โอเค ได้เลย สถานที่ครับผมได้เลยครับ
แต่แอบบอกนะสถานที่อ่ะช่วยเขาหน่อยยาก นิดนึงแต่อาหารน่ะได้อยู่อาหารไม่ยากทีนี้มีตัวอย่างอ่ะ
เอาเหรอ อ่าโอเค ครับ
มาดูกันอาหารไหนมาดูหมวดอาหารเดี๋ยวดูจอกลางเลยอาหารเรามีอันนี้ตัวอย่างนะอ่ะอันนี้คืออะไร
ข้าวแช่
เฮ้ยเก่งเอาปรบมือสิจ้ารออะไร
แค่เช้า
ใช่
ก็โอเค
เขาจะมีทีนี้เราไม่ได้จับเวลาแต่เราจะมีทั้งหมด5คำถ้าใครที่สามารถ
ครับผม
complete 5คำได้เร็วกว่ากันคนนั้นเป็นผู้ชนะโอเคป่ะอ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างของสถานที่ด้วยอ่ะเดี๋ยวปอนดู1
ได้เร็วกว่ากัน
2 3อีกลูกที่ไหนลูก ที่ไหนลูกอยู่ภาคใต้ลูกภาคใต้ หาดอะไรลูก ทะเลลูกทะเล
โหยากมากเลยอ่ะ
ทะเลลูกทะเล เนี่ยแฟนๆเขาบอกอยู่
หาดป่าตองเหรอ โอเคโอเค
ยากป่ะนิดนึง
แต่ สถานที่ยากนะเนี่ยพูดไปเล่นไป
แต่ทีเนี้ยก็คือภูวินอะช่วยใบได้ถ้าภูวินรู้ก็ช่วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ปอนก็ช่วยภูวินได้เอาแล้วนะ
โอ้ โอเคครับได้เลยครับ
ดังนั้นจะให้ปอนเริ่มก่อนหรือภูวินเริ่มก่อน
ให้คนชนะเลือก ให้คนชนะเลือกงั้น
อ่ะคุณเลือกไง
ให้เขาเริ่มก่อนละกัน
ให้เขาเริ่มก่อนอ่ะโอเค ปอนมามีเวลาไม่จับเวลานะ
ครับมา
ทำให้ได้เร็วที่สุดนะแฟนๆคอยช่วยนะภูวินช่วยใบได้นะ 1 2 3ไป
ครับผม
ที่ไหนที่ไหนเล่นน้ำเล่นน้ำภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคเหนือครับ
ภาคเหนือภาคเหนือ ภาคเหนือเป็น
แพร
ขับรถขับรถ
ท่าท่าละแพอะไรสักอย่าง
ที่พี่พูดไปแล้วอะที่พี่พูดไปแล้ว ขับรถบนอะไร
ท่าแพ ท่าแพเอ๊ะ
มีคำว่าอะไรอยู่ข้างหน้ามีคำว่าอะไรอยู่ข้างหน้า
ท่านกแพท่านกแพ ท่านกแพ
พี่ว่าพี่ต้องไปช่วยปอน
รถท่าแพถนน
พี่ว่าพี่ต้องช่วยปอน
ครับผม
ขับรถบนอะไรอ่ะหันหน้าไปหาแฟน
ถนนถนนถนน
ขับรถถนนอะไร
ถนนแพ
เอามารวมกัน
ถนนแล้วก็
ถนนอะไร
คำก่อนหน้านี้ที่พูด
ถนน ถนนก่อนนั้นคืออะไรวะ
ที่เขาทำ
ทำอะไรอะ
ประตู
ประตูลูกบิด อะไรครับอะไรอะ
ที่เชียงใหม่ไปเล่นน้ำที่ถนน
ท่าแพ
เอาคำต่อไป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 
เอ้า เฮ้ยผมก็ตอบเลย
อันนี้คือ
รางน้ำ
มีคำข้างหน้าขับรถบน
ขับรถบนถนน
ถนนอะไร
รางน้ำ
โอ้ยหัวใจจะวาย
โอ้ยาก
ต่อไปโอ้ยง่าย
พระประแดงพระประแดง
พระประแดงไป ไป ที่ไหนที่ไหน
คิงพาวเวอร์
เฮ้ยถูกต่อไปต่อไป
เอา
อยุธยา
เฮ้ยถูก เย้
โอเค
คือถ้าเกิดไม่ใช่กรุงเทพอ่ะผมอาจจะไม่รู้นะ
คำแรกเลยนะคำแรกเลยถนนท่าแพคำแรกเลยอ่ะต่อมาภูวิน
ครับผม
ไป เราพยายามทำให้ได้เร็วกว่าเขาเราจะได้เป็นผู้ชนะนะ
มา
3 2 1ไป เฮ้ย
โอ้
อะไร เมนูอีสาน
ตำผักบุ้งไม่รู้
ตำอะไร ไม่ใช่ บอใบไม้บอใบไม้ตำ
ตำบัก หุง
บักฮุง
ตำบักหุง
โอเคต่อไป
ผัดสตอ
ถูกต้องผัดสตอ ต่อไป
ขนมครก
ถูกต้องไป
ข้าวเหนียวมะม่วง
ถูกต่อไป
โอ้ข้าวซอยไก่
ถูกต้องเฮ้
เย้
ย เอาจริงปะ ปอนติดคำแรกคำเดียวเลย
ใช่ถึงคำแรกคำเดียวเลยสมมติถ้าเกิดสถานที่อะได้นะ อันแรกอ่ะ
คนชนะ จะให้คนแพ้ทำอะไร คนชนะบอกได้จะให้คนแพ้ทำอะไร
คุณ
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ใช้เวลาอยู่สตูเต้นเยอะเนาะ
ยังไงจ๊ะ
ได้เวลาโชว์ skill ที่คุณฝึกฝนมาสัก สองสามงวดแล้วป่ะ
ต้องใส่เต็มนะอันเนี้ย
อ้าวโอเค
ต้องใส่เต็มเลยนะเดี๋ยวให้คนดูเป็นคนตัดสินใจว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
โอเค
โอเคไหม
ได้ไหม
ด้วยเสียงกรี๊ดถ้ากรี๊ดดังพอเมื่อไหร่ก็คุณก็จะหลุด จากการทำโทษนี้
งั้นวางไมค์ก่อนปอนวางไมค์ก่อนเลยมา
ดังนั้น
เอาฝากโอเค
ถ้าอยากให้เสียงกรี๊ดก็เต้นให้เสียวพอนะครับผม
เอาแล้วนะ3ถอดเสื้อนอกไหมถอดเสื้อนอกไหมพี่ว่ามันจะร้อนนะเอาจริงเหรอ2 1ไป เออเออได้เปล่าภูวินได้เปล่า ยังไงยังไงเออเออ เฮ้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 เออเออ ผ่านไหมคะ ผ่านไหมผ่านไหม โอเค เอาประมือหน่อยแล้
ขอเสียงให้ปอนหน่อยครับ
ว อ่ะเอาขอไมค์น้องปอนด้วยนะคะ ผ่านแหละ
เอา ได้เปล่าเอาได้เปล่า
ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านเถอะกลัวอะไรรู้ไหมเหงื่อทุกอย่างเลยเดี๋ยวน้องจะไม่ไหวอ่ะทีนี้เดี๋ยวต่อไปเรามาจับรายชื่อ20ผู้โชคดี
ได้
ไปที่ใดก็เดินอยู่ข้างเธอ ไม่ต้องมีอะไร มาเพิ่มหรือมาเติม ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมายไม่ว่าจะเจอกับแพงปัญหาอีกมากมาย ไม่มีอะไร มาทำให้ฉันกลัว จากนี้ ก็ขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามแค่มีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ แค่เรามีเรา ได้ขอเสียงทุกคนเลยครับ ไม่สนว่าใครอื่นใดเข้ามาคิดอย่างไร ไม่สนว่าโลกทั้งใบอะไรคิดอะไร แค่ได้มีเธอข้างกายฉันก็พอ แค่นี้ เธอ อยากเผชิญสิ่งไหนก็ตามต่อจากนี้และฉันจะไม่กลัว No no ก็ขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามแต่มีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ แค่เรามีเรา เธอที่ทำให้
ฉันได้รู้ว่าชีวิตที่มีเธออยู่นั้นมีค่ามากเท่าไหร่ No ก็แค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันก็แค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอ แต่เรามีเรา ฤดูกาลนั้นมีการเวียนวนนั้นเปลี่ยนไป ต้นไม้สวยงดงามถึงเวลาต้องผลัดไป จะนานนานแค่ไหนหลายสิ่งหลายอย่างกลับกลายผ่านไปไม่เหมือนเดิม แต่ฉันจะขอสัญญาสิ่งหนึ่งจะเหมือนเดิม คือความทรงจำที่มีระหว่างฉันกับเธอ ไม่ว่าจะเมื่อไรเราจะยังคงมี กันและกันเสมอ อยากจะบอกให้เธอรู้อยากให้เธอได้มั่นใจ ว่าไม่ มีใครมาทดแทนถึงแม้จะ นานตลอดกาลเธอนั้นจะมีฉัน ตลอดไป ขอให้คำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเหมือนที่เป็นตลอดมา และจะนานตลอดกาล ลมหนาวพัดมาแล้วทำให้ใจเราเหงาใจ รู้เอาไว้ ไม่ว่าจะเมื่อไรเธอจะยังคงมี กันและกันเสมอ และอยากจะบอกให้เธอรู้อยากให้เธอได้มั่นใจระหว่างเราจะไม่มีใครมาทดแทนถึงแม้จะนานตลอดกาลเธอนั้นจะมีฉัน ตลอดไป ในวันที่สวยงามหรือคืนที่มีน้ำตาจะยังมี ฉันอยู่ตรงนี้ทุกเวลา ถึงแม้จะนานสักแค่ไหน แต่เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไป ขอให้คำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเหมือนที่ฝันตลอดมา และจะนานตลอดกาล ถึงแม้จะนานสักแค่ไหน เธอนั้นจะมีฉันตลอดไป ขอให้คำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิม จงมีทุกเวลา ถึงแม้จะนานสักแค่ไหน เธอนั้นจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไป ขอให้คำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเหมือนที่ฝันตลอดมาและจะนานตลอดกาล และจะนานตลอดกาล
และนี่ก็คือปอนด์-ภูวินทร์